สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่นะคะ คลิปนี้ก็พามาดูเป็นต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดนะคะ โดรนตรงนี้นะคะทั้งหมดมีอยู่หลายหลายร่องนะคะ ตรงนี้เป็นส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดทั้งหมดเลย มีทั้ง1ฉัตรแล้วก็2ฉัตรนะคะ ไซส์1ฉัตรนะคะ ความสูงอยู่ที่ 60-70 เซนนะคะ ไซส์2ฉัตรความสูงอยู่ที่ 80-90 เซนนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจส้มโอทับทิมสยามพร้อมปลูกนะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ อย่างที่ดาวให้ดูอยู่นะคะ บริเวณตรงนี้เราจะไม่มุงสเลนนะคะ ส้มโอทับทิมสยามตรงนี้เราจะไม่มุงสเลนเลย จะเปิดสเลนแบบนี้ตลอดนะคะ ตั้งแต่เราเสียบยอดติดนะคะ ส้มโอทับทิมสยามเขาจะชอบอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่มีแสง สูงถึง 80% นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่โดนแสงอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ ก็จะทำให้ส้มโอทับทิมสยามของเราเนี่ยแตกยอดแล้วก็ ใบจะเขียวเข้มนะคะ ถ้าโดนแดด ก็เลยเราไม่ต้องมาใช้สเลนมุงนะคะ ไม่ต้องเปลืองสเลนด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกก็ไม่ต้องเอาไปออกแดดนะคะ เพราะว่าทับทิมสยาม เราได้ออกแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลย ออกแดดอยู่แบบนี้ตลอดนะคะ ตั้งแต่เสียบยอดติดเมื่อเราเปลี่ยนถุงใหญ่ เปลี่ยนถุงไซส์ใหญ่ ก็จะเอาออกแดดวางอยู่แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้อยู่ในที่แบบโดนแสงเยอะมากนะคะ ปกติถ้าเป็นทุเรียนนะคะ เป็นผลไม้ชนิดอื่น เราก็ยังต้องวางในสเลนก่อนนะคะ ประมาณ1เดือนเอาออกขายเราถึงจะเอามาออกแดดแต่ทับทิมสยามเราไม่ต้อง มุงสเลนเลยนะคะ เปิดสเลนไว้แบบนี้ตั้งแต่เราเปลี่ยนถุงเสร็จนะคะ จะทำให้ส้มโอทับทิมสยามแตกยอดได้ดีนะคะเจริญเติบโตได้ดี ใบก็จะเขียวสมบูรณ์เข้มแบบที่ดาวให้ดูอยู่นะคะ ส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดตรงนี้นะคะ อายุก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ1ปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ11เดือนนะคะสำหรับไซส์2ฉัตรแต่ว่าไซส์1ฉัตรก็อยู่ที่10เดือนนะคะ เพราะว่าเราเสียบยอดไม่พร้อมกันนะคะ ห่างกันประมาณ2เดือนนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะส้มโอทับทิมสยามของแท้จากภาคใต้นะคะ ทับทิมสยามเกษตรพันล้านของเกษตรกรนะคะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ต้นพันธุ์พร้อมส่ง ต้นพันธุ์พร้อมปลูกนะคะ เรามีจำหน่าย เยอะมากนะคะสำหรับส้มโอทับทิมสยาม ลูกค้าสนใจกี่ถุงยังไงก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีจำนวนเยอะเลยนะคะ แต่ว่า อีกโซนหนึ่งที่ลูกค้าโอนจองเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้จัดไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นส้มโอที่เรา เอามาวางไว้ขายนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ สอบถามละเอียดกันได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะส้มโอทับทิมสยามปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขายได้ราคาดีมากเลยนะคะ ปลูกจังหวัดไหนภาคไหนก็ได้นะคะ ไม่กลายพันธุ์ถ้าเป็นของแท้ทั้งตอทั้งยอดของทับทิมสยามของแท้ไม่กลายพันธุ์แน่นอนนะคะ เนื้อเป็นสีแดงกำมะหยี่เข้มนะคะ รสชาติจะหวานเข้มนะคะ ค่ะ สนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ